สวัสดีครับ ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเก้านาที วันนี้ก็ได้ถือโอกาสทดสอบไมค์ ที่เป็นไมค์ยี่ห้อไอว่านะฮะ เป็นไมค์ที่มาติดมากับเครื่องบันทึกเสียงไอว่า ซึ่งเป็นไมค์ที่เขาใช้บันทึกเสียงกับเครื่องบันทึกเสียงที่มีเพื่อนท่านหนึ่งให้มาเมื่อหลายปีก่อน เพื่อนท่านนี้ก็ให้มาตอนสมัยที่อยู่กรุงเทพมหานครก็น่าจะสิบปีที่แล้วแหละ ก็ลองมาทดสอบดูก็พอใช้ได้นะครับ อ่า บังเอิญว่ามีคนทักมาว่าเสียงไมค์ที่บันทึกจากตัวกล้องเองนั้น มันถูกเสียงรบกวนมาก ก็เลยลองมาใช้ไมค์ตัวนี้ดู อีกอย่างหนึ่งก็สาเหตุที่มีเสียงรบกวนก็อาจจะเป็นเพราะว่าตั้งค่าความไวของของเสียงที่ตัวรับของกล้องเอาไว้เยอะนะครับ ตั้งค่าความไวเอาไว้เยอะ เพราะว่ากล้องนั้นวางห่างอยู่ประมาณเมตรเมตรครึ่งได้นะ ก็น่าจะมีผลทำให้มีเสียงอื่นๆรบกวน หมายความว่าเสียงไมค์ที่พูดก็พูดอยู่ไกลกล้องนะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าความไวให้น้อยลงแล้วก็ตัวไมค์ก็อยู่ใกล้คนมากขึ้น น่าจะมีผลดีมากขึ้น วันนี้ก็จะมาขอพูดถึงเรื่องเอ่อวันที่หนึ่งเมษาตามธรรมเนียมฝรั่งนิดหนึ่งนะครับ พอดีก็ได้แนวคิดมาว่าวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยเป็นวันโกหกของฝรั่งนะก็เลยคิดว่าหัวข้อนี้น่าจะนำมาพูดให้สาธุชนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้นำไปคิดพิจารณาว่ามันมันควรอย่างไร ไม่ควรอย่างไรนะครับ อันนี้คือเขาเขาบอกว่าวันที่หนึ่งเมษาถือว่าเป็นวันโกหก เอ๊ะมันฝรั่งหรือว่าทางไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ต่างชาติก็แล้วกันเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันวันโกหกมันมาจากฝรั่งหรือวันโกหกนี่มันมาจาก ทางไหนกันแน่แต่แต่เคยได้ยินมาเป็น April Fool Day นะ มัน มันแปลว่า วันอะไร วันโกหกเนาะ วันโกหกในเดือนเมษา April นะ คือวันที่หนึ่งเมษาทีนี้เราเป็นคนไทยนับถือพุทธศาสนาเนี่ยเราสมควรจะไปทำอย่างนั้นกับเขาไหมนะใช่ไหมเพราะว่าการโกหกมันคือบาป โกหกทำให้คนอื่นเดือดร้อนอาจจะสนุกสนานแต่ว่ามันเป็นบาปมันเป็นการทำผิดศีล นะครับ อันนี้ก็ลอง พิจารณาดูให้ดีนะครับว่าสมควรทำหรือไม่ เพราะว่า ศีลนั้น สำคัญยิ่งกว่า การที่เราจะไปเล่นสนุกสนานกัน เพราะว่าศีลนั้นเป็นบุญนะถ้าเราได้ละเมิดศีลแล้วมันก็ เป็นบาปแล้ว พูดถึงบุญแล้วก็ อย่างที่เรารู้กันก็คือมีบุญอยู่สามประเภทนั่นก็คือ บุญจากการให้ทานบุญจากการรักษาศีลบุญจากการเจริญสมาธิภาวนา บุญจากการให้ทานก็ ให้ได้ด้วยวัตถุสิ่งของ ให้ได้ด้วย การอภัยทานให้ได้ด้วยธรรมทานอย่างนี้เป็นต้น วัตถุสิ่งของ เราให้ได้ นะครับ ทรัพย์สินเงินทองอันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นวัตถุสิ่งของนะครับทรัพย์สินเงินทองวัตถุสิ่งของนี่คือ การให้ทาน แต่การรักษาศีลนั้นก็ยิ่งกว่าการให้ทานอีกคือเป็นบุญใหญ่ยิ่งกว่า นะครับบุญใหญ่ยิ่งกว่าการรักษาศีลก็ คือการเจริญสมาธิภาวนา คือทรงอารมณ์จิต อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นสมถภาวนา อย่างเช่น รู้ลมหายใจเข้าออก เป็น ก็เป็นสมถภาวนาอย่างหนึ่งก็เป็นบุญอย่างหนึ่งนะครับทำให้จิตใจสงบ ทีนี้ก็ สูงขึ้นกว่านั้นก็จะเป็น วิปัสสนาภาวนาเมื่อ มีสมาธิตั้งมั่น คิดพิจารณา นำข้อธรรม มาคิดพิจารณาเป็นวิปัสสนาภาวนา วิปัสสนานี้ก็จะทำให้เราหลุดพ้นได้ ว่าเรานำข้อธรรมของพระพุทธเจ้ามาพิจารณา อย่างเช่นว่าเรานำ การเกิดแก่เจ็บตายมาพิจารณาว่าคนเรานี่เกิดมาไม่แน่นอน กันตายทุกคนอย่างเงี้ย นะ ก็เป็นวิปัสสนาภาวนาเราก็จะได้ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นะครับ เมื่อเราจิตใจตั้งมั่น ว่าฉันจะ ไม่เอาอีกแล้วร่างกายนี้ไม่เอาอีกแล้วนะภพชาติฉันจะไม่ต้องการอีกแล้ว ถ้าแน่นอนอย่างนั้นก็ มีความเจริญในธรรมขึ้นไป เป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหัตผลขึ้นไป อันนี้ผมพูดตามหลักการเฉยๆนะ คนพูดนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ชั้นไหนทั้งนั้น พอดีมีเสียงรถวิ่งผ่านนะครับตอนนี้เนาะผ่านไปแล้ว ก็อยากจะทดสอบด้วยว่ามีถ้ามีเสียงรถวิ่งผ่านสักหน่อยจะมีเสียงเข้ามาหรือไม่ อันนี้ นะครับ บุญสามระดับ วันนี้ก็ บังเอิญว่า มีคนนั่งฟัง นะครับตอนที่ กินข้าวตอนกลางวัน เขาผู้นั้นก็ไม่ใช่ใครก็ลูกสาวผมเอง ก็ถามว่าทานมันคืออะไรหลวงพ่อ ทานมันก็คือการให้ให้วัตถุสิ่งของ ให้เงิน ให้ดินสอให้ปากกาให้ยางลบอย่างเงี้ยก็คือการให้ทาน แล้วก็ ไปเปรียบเทียบกับ คนหลายๆคนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ระระบุว่าเป็นใครเนาะ เอาเอากลางๆนะครับ พูดกลางๆเหมือนกับคนทั่วไป บุญ ที่เราเข้าใจกัน เป็นบุญ ทั่วๆไป จากการให้ทาน นั่นแหละคือคนส่วนใหญ่เข้าใจอย่างนั้น ว่าบุญคือการให้ทานอย่างเดียว แต่บุญจากการรักษาศีลนะเป็นบุญใหญ่กว่าแต่เราไม่เข้าใจ จริงแล้วหลักของพระพุทธเจ้าท่านให้ไว้แล้วนะครับทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส อันนี้ให้ให้ไว้อย่างนั้น ทำความดีก็นี่แหละสามอย่างนี้เราทำได้ไหม บุญจากการให้ทานสร้างความดี ละความชั่วกับอะไรที่เป็นความชั่วละให้หมดนะ คิดว่ามันเป็นความชั่วพยายามละ แต่ถ้าเราไม่ไม่พยายาม มันก็จะมองข้ามไป ถ้าเราไม่พยายามศึกษาดูว่าความชั่วมันเป็นอะไรเราก็จะมองข้ามไปอยู่ทุกวี่ทุกวันแหละอย่างเช่นว่าเราไม่รักษาศีล เราก็จะมองไปว่าไอ้ฆ่ามด ฆ่าปลวกฆ่าแมง มันเป็นความดีนั่นแหละมันมันไม่ใช่ความดีนะมันมันอาจจะมองข้ามไปว่า ทำไปก็เฉยๆนะอ่ะไม่ได้อาจจะไม่ถึงมองเป็นความดีแต่มันก็เฉยๆไป ไม่คิดว่าเป็นความชั่วอะไรฉันก็ทำอยู่งั้น เอามันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า จิตใจเราไม่ได้ฝักใฝ่ที่จะ ทำทำบุญให้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราก็อาจจะ ศึกษา เพียงผิวเผิน หรืออย่างไรก็ไม่ทราบหลายคนก็ยังเข้าใจผิดเพี้ยนอยู่ว่าการให้ทานกับพระภิกษุสงฆ์ อย่างเดียวเท่านั้นที่เขาปรารถนาที่จะทำ ในบุญนะ ก็ ก็มีหลายๆคนนะครับ ผู้มีอายุมากหลายๆคน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายระดับ ผู้มีอายุทั้งหลาย ก็จะ หวังบุญประเภทนั้น คือบุญจากการไปวัด ให้ทานกับพระภิกษุสงฆ์สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลา ให้ทานด้วยเงินและทองอย่างนี้เป็นต้น ในส่วนนั้น ถ้ามันเป็นบุญจริง ตามธรรมวินัยตามคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้ามันก็ดี แต่ว่าในปัจจุบันนั้น ผมไม่ได้คัดค้านว่าไม่ให้ทำไม่ใช่อย่างนั้น ในปัจจุบันนั้น พระสงฆ์ ที่ปฏิบัติดีตามหลักธรรมพระพุทธเจ้านั้นหายน้อยมาก เพราะว่าการให้ทานนั้น อย่าลืมว่าผู้ให้บริสุทธิ์ผู้รับก็บริสุทธิ์นั้นจะมีอานิสงส์มากใช่ไหม แต่นี้ถ้าเราไปให้ทานกับ ผู้ที่ปฏิบัติผิด พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเช่นพระสงฆ์ที่ละเมิดธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ที่รับเงินและทองพระสงฆ์ที่ปลุกเสกวัตถุมงคล เราเนี้ย เราก็จะไม่มีอานิสงส์ นั่นก็คือได้บาปแทนนั่นละ แทนที่เราจะมองว่า บุญจากการให้ทานเนี่ย เราลองพิจารณาดูสิเนื้อนาบุญของเราเป็นผู้ที่สมควร ได้รับทานหรือยัง แต่เราก็หลับหูหลับตา หรือ อาจจะไม่หลับตาหรอกเนาะพูด ไม่เชิงเปรียบเทียบเฉยๆหลับหูหลับตาหมายความว่า ไม่ได้พิจารณา อาจจะมีอะไรบังอยู่ กฎแห่งกรรมบางอะไรบังอยู่ก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราได้ศึกษาดูแล้วเนี่ย พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นพระศาสดาณเวลานี้นะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนั้น พระธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าก็ตรัสไปแล้วว่า พระสงฆ์ที่ละเมิดธรรมวินัยเป็นผู้ที่ไม่ใช่เนื้อนาบุญ นะครับ ไม่ใช่เนื้อนาบุญอย่างไรก็เราลองพิจารณาสิ ว่า พระสงฆ์ที่ละเมิดธรรมวินัยแล้วจะมี มีศีลไหม ก็จะกลายเป็นพระสงฆ์ไม่มีศีลไป ถ้ายิ่งละเมิดบ่อยๆละเมิดทุกวี่ทุกวันนะครับ มันก็จะ กลายเป็น ผู้ที่นำพาพวกเราไปสู่อบายภูมินั่นแหละ อันนี้ ก็มีคนถามผมเหมือนกันว่าเอ๊ะอย่างนี้เราจะแก้ไขยังไง แก้ไขถ้าเราเป็นคนใกล้ชิดของพระสงฆ์ท่านนั้นเราก็ควรจะบอกว่าอันนี้ละเมิดธรรมวินัยนะ ผิดธรรมวินัย ท่านควรจะปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรมวินัย ไม่งั้น เราจะไม่ให้ทานกับท่าน ควรจะทำอย่างนั้น แต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้ห่างไกลห่างไกลท่านเหล่านั้น ผมก็ไม่กล้าพูดอ่ะใช่ไหม ผมไม่กล้าพูดหรอกเดี๋ยวเขาจะโมโหเขาจะโกรธผมมา ว่าเออท่านปลุกเสกวัตถุมงคลผิดธรรมวินัยนะ ท่านรับเงินและทองไม่มีไวยาวัจกรผิดธรรมวินัยนะอะไรอย่างนี้ อันนี้ ก็ต้องช่วยกันแต่ถ้าเราไม่ช่วยกัน มันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป ก็ก็มีพระสงฆ์ที่ละเมิดธรรมวินัย ก็มีพระสงฆ์ที่ไม่ใช่เนื้อนาบุญเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วเราก็ทำบุญกันไปเถอะหมายความว่าทำทานกับพระสงฆ์เหล่านั้นไปเถอะทำไปเถอะก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากบาปติดตัวไปเท่านั้นแหละ เราควรแก้ไขนะครับ ถ้าเราไม่แก้ไข พระพุทธศาสนาก็ไม่ ไม่ใช่สิ่ง ไม่ใช่ที่ที่เราจะต้อง ได้รับบุญกุศลตามที่เราปรารถนา การที่เราไปวัด เราให้ทานกับพระภิกษุสงฆ์ เราสร้างโบสถ์สร้างวิหารเราก็หวังอานิสงส์เพื่อจะไปสู่ภพที่ดี ไปสู่ ที่ดีๆนะครับหรือว่าเป็นปัจจัยไปสู่พระนิพพานหรือเป็นปัจจัยไปสู่สวรรค์เป็นปัจจัยไปสู่ความ อยู่ดีมีสุขในภพหน้า แต่อานิสงส์มันไม่เกิดเพราะว่า ผู้รับนั้นไม่บริสุทธิ์เนี่ย ผู้รับจะบริสุทธิ์ก็ต้องเป็นผู้ที่มีศีลตามพระวินัยตาม พุทธบัญญัติ นะครับ แต่ถ้าพระสงฆ์ไม่มีศีลตามพุทธบัญญัติมันก็ไม่มีอานิสงส์อย่างนั้นอ่ะ หรือใครจะเถียงว่าเออ พระสงฆ์ก็มีศีลบ้างมีศีลบ้างฉันให้ไปมันก็ได้บ้างอะนะเอาก็ถ้าจะคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่ เพราะว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ก็ รับเงินและทอง อ่า ปลุกเสกวัตถุมงคลอย่างเนี้ย ถ้าทำผิดธรรมวินัยทุกวี่ทุกวันแล้วก็นั่นแหละไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดี แต่ถ้าเราช่วยกันแก้ไขล่ะมันก็จะดีขึ้นพระสงฆ์ท่าน เหล่านั้นก็จะพัฒนาปรับปรุงอ้าว ไม่เมื่อ ถ้าเราเห็นดีเห็นงามว่าเออ ถ้าทำแบบนี้ผิดหลักธรรมวินัยอ่าร่วมกันว่าเออแต่ ท่านไหนทำผิดธรรมวินัยเราจะไม่ให้ทานกับท่านนั้นเราจะไปไม่ถวายอาหาร อย่างเงี้ย ก็ต้องหันกลับมาทำถูกต้องตามหลักธรรมวินัย เมื่อเมื่อปฏิบัติตัว ประพฤติปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยมันก็จะซ้อนกลับมาหาพวกเราเองนั่นแหละว่า เราก็จะได้บุญจากการให้ทาน ที่ เป็นอานิสงส์จริงๆอันนี้คือการให้ทานนะ หลายคนก็ยังติดอยู่กับการให้ทานอย่างเดียวนั่นแหละ แต่ไม่ยอมเข้าใจหลับหูหลับตา ว่าฉันจะไปวัดให้ทานสร้างโบสถ์สร้างวิหารอยู่นั่นแหละ ทั้งทั้งที่ผู้เป็น ผู้เป็นคนรับทานนะพระสงฆ์เหล่านั้นนะยังปฏิบัติไม่ถูกตามหลักธรรมวินัยยังปลุกเสกวัตถุมงคลยังถือเงินไปใช้จ่ายอะไร ยังผิดธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าตรัส ยังไม่มีไวยาวัจกรจัดการเรื่องการเงินอย่างนี้เป็นต้น ก็ ยังเชื่อว่าได้บุญก็แล้วแต่ท่าน ถ้าท่านเป็นอย่างนั้นก็ ก็แล้วแต่เพราะว่า ผมนั้นเชื่อตามธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสว่ายังไงก็อย่างนั้นเพราะพระองค์ตรัสไว้คือเป็นหนึ่ง หมายความว่าไม่มีสอง ไม่ไม่ใช่ว่าเออ รับเงินไปแล้วไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารก็มีอานิสงส์ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่ายังไงถ้ารับเงินก็คือผิดศีลอยู่ดี ผิดธรรมวินัย นะครับ อันนี้ก็ต้องทำให้ถูกต้องตามหลักธรรมวินัย ปลุกเสกวัตถุมงคลอะไรอย่างนี้ก็ ผิดธรรมวินัยอ่ะนะครับ ถ้าผิดธรรมวินัยก็คือผิดนะครับ ก็เป็นพระที่ไม่บริสุทธิ์ตามธรรมวินัย ตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ แต่ทีนี้ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ แก้ไขได้ยากหลายคนยังไม่ไม่เชื่ออย่างนั้นยังยัง หลงไหลคิดว่า ฉันจะทำอย่างนั้น ฉันก็คงจะได้อยู่บ้างยังไม่มีใครแนะนำบอกสอนได้ เอาละ ทีนี้ คำแนะนำ ของผมก็คือว่าให้หลีกห่าง จากกิจกรรมเหล่านั้น เพราะว่าเราจะลงทุนไปหนึ่งร้อยบาทเราควรจะได้กำไรใช่ไหม กำไรนั้นหมายความว่าบุญกุศลที่ได้กลับมา ไม่ใช่ ได้ถูกหวยลงไปหนึ่งร้อยหวังถูกหวย ห้าพันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น เราควรจะได้เป็นบุญกุศลกลับมา แต่ทีนี้เมื่อมันไม่ได้บุญกุศลแบบนี้เราก็ทำยังไงเราก็ควรจะทำบุญอย่างอื่นบ้างสิใช่ไหมให้ทานก็ให้ทานกับ เนื้อนาบุญประเภทอื่นบ้างสิเนื้อนาบุญที่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้เนื้อนาบุญที่เป็นคนที่ไม่มีศีลมีธรรมก็ยังมีอานิสงส์ ไม่ไม่ได้ อย่างเช่นว่าคน <laughs> ขอทานเดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยก็ยังมีอานิสงส์นะเพราะว่าอันนั้นคือ อานิสงส์ตามฐานะของท่านโดยปกติแต่ถ้าให้ทานกับพระภิกษุสงฆ์ละเมิดศีลเป็นบาป เป็นบาปไป เพราะเพราะว่า ให้ทานกับผู้ที่ทำผิดธรรมวินัยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ที่ ยุ่งเกี่ยวหรือสนับสนุน พระสงฆ์ที่ละเมิดธรรมวินัยก็จะประสบทุกข์นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องไปทุกข์ ได้รับผลกรรม ตกนรก ไปกับเขาด้วยเหมือนกัน ทีนี้ มัน นี่แหละบุญจากการให้ทานเนี่ย มันหวังพึ่งพาอะไรอะไรกับพระสงฆ์องค์เจ้าที่เรา คิดว่าจะได้นะมันก็ยากเหลือเกิน ผู้ผู้ที่ปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติตามธรรมวินัยไม่ละเมิด ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าก็หายากเหลือเกินนะครับ มีอยู่นะ หายากเหลือเกินทีนี้เมื่อเราหายากอย่างนี้เราลองพิจารณาข้ออื่นๆบ้างสิว่า บุญที่เราได้จากการรักษาศีลมีไหม เราได้ทำหรือยังนะครับ คนส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่ทำนั้นมีอยู่นะ คนที่ทำนั้นมีอยู่แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น คนส่วนใหญ่ก็ หวังหวังทานกับวัดนั่นแหละแต่ศีลไม่เอา ยังกินเหล้ายัง พูดโกหกอย่างนี้ยังฆ่าสัตว์นะ เราพูดผิดในกามนี่ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ฆ่าสัตว์นี่ยังยังฆ่าอยู่นะปาณาติบาตก็เอานะ หมายความว่า มีโอกาสก็ฆ่า มีโอกาสก็ฆ่าลักทรัพย์นี่ก็มีโอกาสก็ทำ เอาทุกข้อ อ่า กาเมสุมิจฉาจารนะ หรือว่า มีโอกาสก็ทำ ทำมันทุกข้อนะผิดมันทุกข้อ หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำทุกข้อเนาะ โดยเฉพาะข้อกาเมสุมิจฉาจารนี่ก็ ส่วนใหญ่นะไม่ค่อยได้ทำหรอกใช่ไหม แต่บางคนก็ยัง ก็ยังละเมิดโดยไม่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้ละเมิดอย่างเช่นคนสมัยนี้ อยู่ อยู่กัน ฉันสามีภรรยาโดยพ่อแม่ไม่รับรู้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดกาเมสุมิจฉาจารเหมือนกัน หมายความว่า ทำผิดข้อนี้แหละที่ศีลข้อสาม แม้จะยินยอมทั้งสองฝ่ายก็ตามนะเพราะว่าถือว่าไม่ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ ส่วนปาณาติบาตนี่ ผมว่า ส่วนใหญ่แล้วก็ อาจจะ มองที่สัตว์ใหญ่นะ มองที่สัตว์ใหญ่ว่าเห็นสัตว์ใหญ่เห็นหมาตายเห็นหมูตายเห็นใครฆ่า สัตว์ที่ใหญ่เห็นฆ่ามนุษย์ฆ่าอะไรเงี้ย ก็ยังยังคิดสงสารกันอยู่นะยังมีความสงสารยังมี มีความเมตตาสงสารกับสัตว์ทั้งหลายอยู่ มีความเมตตาหรือว่าคิดว่าโอ้น่าเห็นใจนะอะไรอยู่ จิตใจยังยังพอมีความดีอยู่บ้างแต่ว่า ลองพิจารณาให้ลึกกว่านั้นนะครับพวกมดแมง ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเหมือนกัน พวก ยุงพวกอะไรเนี่ยลองพิจารณาสิเราลองละเว้นจากการฆ่าสัตว์มันจะมีอานิสงส์นะครับ มันจะมีอานิสงส์ เป็นบุญนะ เออมันเป็นบุญที่สูงกว่าการให้ทานนะ ผมเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ผมเคารพนับถือหลายคนนะ ผมก็มีความเป็นห่วงท่านผมก็ไปทักท่านบ่อยๆแล้วทักบ่อยๆเข้าผมเกลียดพูด <laughs> หมายความว่าผมก็บอกว่าอันนี้มันเป็นบาปนะอะไรเงี้ย เห็นถือ ถือไม้พัดยุงไม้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 ช็อตยุงเวลายุงมาก็ช็อต มีหลายคนนะที่ผมรู้จักคนมีอายุมากนะ ชอบไปวัดทำบุญชอบไปวัด ชอบไปวัดหวังได้บุญจากการให้ทาน แต่ไม่เอาบุญแบบนี้เออ ไม่เอาบุญประเภทนี้ แปลกดี นะไม่เอาบุญรักษาศีลแต่ช็อตยุงเนี่ยโอ้โห ดีเหลือเกินแต่ว่าพูดถึงเรื่องว่าไปทานวัดนั้นวัดนี้นี่ พูดได้ว่าฉันอยากจะได้แบบนั้นอยากไปทำอยากงั้นเออ ร่วมบุญกับเขาดีมาก เวลาไปทำที่วัดนะ แต่บุญรักษาศีลไม่เอาเนี่ยแปลกนะ เนี่ย บุญเนี้ยมันเป็นบุญที่สำคัญนะ บุญให้ทานนี่ ถ้าเราให้ทานมากแค่ไหนแต่ว่าศีลไม่มีเนี่ยมันไปไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานได้เพราะบาปกรรมมันมีอยู่ตรงนั้นนะ สัตว์เดรัจฉานเราอาจจะเกิดต้องไปเกิดเป็นยุงให้ช็อตยุงบ่อยๆเนาะ อาจจะเกิดเป็นแมลงแมลงอะไรอยู่พวกผีชาติมันรู้ไปใช้นี่เขานะใช่ไหม อย่างเงี้ย นะ ขโมยของนี่คงไม่ค่อยมีใคร กล้าขโมยเท่าไหร่นะศีลข้อนี้ก็คงจะ พยายามทำกันได้แต่ว่าต้องสมาทานศีลใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่สมาทานศีลมันก็ไม่ใช่การตั้งใจรักษาศีลไม่ใช่ไม่ใช่การรักษาศีลนะ อยู่ๆเอ้ยฉันบอกฉันรักษาศีลได้แต่ไม่เคยสมาทานเลยหมายความว่าไม่ได้เคยกล่าวในใจหรือออกเสียงเลยว่าฉันจะรักษา มีความตั้งใจจะรักษาก่อนมันถึงจะเป็นศีล แต่อยู่ๆวันนี้ฉันไม่ได้ฆ่าสัตว์วันนี้ฉันไม่ได้กินเหล้าวันนี้ฉันไม่ได้ลักของใครวันนี้ฉันรักษาศีลได้มันไม่ใช่อย่างนั้นศีลมันต้องตั้งใจรักษา อ่า อ่าวันหนึ่งวันที่หนึ่งเมษายนนี่ ที่นี่ก็ เป็นวันรณรงค์ในการโกหกหรือเปล่าหรือยังไง ก็ชอบโกหกกันเนี่ย ทำให้ เกิดการละเมิดศีลนะ รณรงค์รณรงค์ในการทำความชั่วนะใครคิดขึ้นมานะไอ้ April Fool Day <laughs> มันเป็นไอ้คนคิดนี่มันเป็นบาปนั่นเนี่ยนะ ส่งเสริมให้คนโกหกกันนะ เป็นบาปชัดๆเลย กินเหล้านี่ก็เหมือนกันเนาะ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้ากินเหล้า พี่ก็บอกว่าเพื่อสังคมเพื่อสังสรรค์ แต่อันนี้แหละ ถ้าเราละเว้นได้ก็เป็นบุญใช่ไหม ทานศีลภาวนานะเป็นบุญ นี่วันนี้พูดไปหลายเรื่องนี้เอพี่ฟูเดย์นี่ก็ จะมาพูดเรื่องโกหกก็ไม่ใช่นะจะมาพูดว่าอย่าโกหกนะ มันเป็นศีล มันเป็นศีล ทีนี้ พูดไปถึงเรื่องเจริญภาวนานี่ก็ ผมก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ผมก็พิจารณาอยู่เหมือนกัน เพราะยังไม่ได้บรรลุขั้นไหนก็เลยไม่อยากจะพูดมาก แต่ว่าธรรมของพุทธเจ้ามีอยู่นะครับ ร่างกายของเรา มันต้องมีเกิดแก่เจ็บตายไงเราพิจารณาให้เห็นกันแล้วกันเนาะ เพราะผมไม่ ยังอีกไกลที่จะไปถึงขั้นนั้น แต่ทุกวันนี้ก็ แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่า เอ่อเกิดแก่เจ็บตายของสรรพสัตว์ทั้งหลายเราควรพิจารณาแผ่เมตตาจิตให้พวกเขา ไม่ใช่ ดูพวกเขาไปเฉยๆรู้สึกสลดใจเฉยๆ รู้สึกบางทีก็ไปด่าว่าคนที่กระทำกรรมเหล่านั้น มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมามีแต่บาปกรรมเฉยๆเพราะว่าไอ้คนนั้นมันเลวไอ้คนนี้มันชั่ว ไอ้คนนั้นมันฆ่าลูกไอ้คนนี้มันฆ่าเมียไอ้คนนี้มันฆ่าสัตว์นะ ไอ้คนนั้นมันฆ่าหมาฆ่าแมวฆ่าอะไร ด่าเขามันก็ไม่มีอะไรขึ้นมาหรอก นะ มีแต่จะผูกกรรมผูกเวรให้เขามาตามฆ่าเราในภพต่อไปเพราะว่าเราไปด่าเขาไปว่าเขาแม้แต่ในใจมันก็ผูกกรรม ไปร่วมกับเขาแล้ว ภพหน้าในเขาไปเจอเราเขามีสิทธิ์ฆ่าเราได้เพราะเราผูกกรรมกับเขาไว้ ทางที่ดีนะก็ควรแผ่เมตตาจิตให้ผู้ที่ได้รับทุกข์เหล่านั้น ครับแผ่เมตตาอุทิศบุญให้เขาเหล่านั้น น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าดูรายการ The Shock ย่อเรื่องผีเรื่องอะไรนะเห็นผีที่ไหนก็ลองแผ่เมตตาให้เขาดูสิ ก็อาจจะมีผลดีมากกว่า ที่เราจะอยู่เฉยๆไม่ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาครับดูทีวีเห็นข่าวร้ายต่างๆก็ลองแผ่เมตตาอุทิศบุญให้เขาสิ ท่านเหล่านั้นที่ได้รับทุกข์ถูกฆ่าตายถูกยิงตายถูก อะไรก็ว่ากันไป ก็ อันนี้อาจจะเป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลที่ควรจะทำกัน ถ้าเรา รักษาศีล นะให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตา กับสรรพสัตว์ทั้งหลายโลกก็จะเป็นสุขมากยิ่งขึ้น ให้เรามาตามกระแสโลกอย่าง April Fool Day นี่ก็ไม่ได้เรื่องกันก็อีกนะครับ หลายคนก็ชอบดูรายการ The Shock บ้าง รายการเล่าเรื่องผีเรื่องอะไรนะหรือว่า นี่แหละ ในชีวิตประจำวันเราก็เจออยู่แล้วพวกสัตว์ทั้งหลายตายลงไปเนี่ย เราก็แผ่เมตตาอุทิศบุญนะครับ ให้อโหสิกรรมขออโหสิกรรมแผ่เมตตา อุทิศบุญให้เขาเหล่านั้น พวกเขาก็จะมีสุขมากขึ้นพวกเราก็จะมีสุขมากขึ้นเป็นการ เจริญในธรรมของพวกเราต่อไปเนี่ยอย่าเอาแต่บ่นว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดี ด่าเขาไปทั่วว่าไอ้คนนั้นชั่วเพราะฆ่าคนนั้นคนนี้ชั่วเพราะฆ่าสัตว์อย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นเป็นกรรมของเขาก็ปล่อยเขาเถอะ เราควรจะแผ่เมตตาให้เขา นั่น วันนี้ก็นำมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านทั่วสากล มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ สวัสดี